อืม
มามากินข้าวกินข้าว
เก็บม่วน เก็บม่วนมัน
อาหารหลากหลายอย่างมื้อนี้เนาะ
ไปบางวันแม่
ซุปผักซำเหนือก็มี อาหารทะเลก็มี
นี่มีหอยอ่อมบอล
แล้วก็ทายเป็นยางเป็นยางเป็นยางไป ไปไล่แบบนี้
เช้านี้คือว่าแดดอยู่นะ บน
เฮ็ดมือนั้นเนาะน้ำท่วมเสียวสะ
แดดมันสวย
ไปอัน
ว่าสุดปลายอย่างคือว่า
ไปอันรถลูกสาวก็เฮียมแต่หนึ่งเลยลุยน้ำ
หืม ไปเฮียครับ
อืม
เอ้าเฮียกันไหน
โอ้พี่
บนน้ำนั่นแหละ
signature ตัวพี่พี่
น้ำท่วมเนาะ
ตักแต่บอนให้แม่ที่นี่มันมีหัวน้ำ
แจ่ว
อืม
ไปหน้าเฮียงเหลือจะไปหลัง
แจ่วปลาแดก
ฟังซักเลย
ไปหน้าเฮีย
มัน มันไปท่ามเข้าแพทย์แดนพุ่นนะ เขาเห็นใหม่ให้นะ
ไปรู้เถอะล่ะ
อืม
โอ้
ไปซอกตัวเก่าบ่เห็นบัดนี้ เจ้ามันเฮียไปใช้ เรือคนเจ็บเนาะ มันก็ไปท่ามเลาะท่ามอยู่บนน้ำท่วมมันก็บ่เห็นเขาว่าอย่าง จะมันไปใช่
อืม
อันนั้นไหน แต่น้ำ
แซ่บ
แซ่บๆนะครับสายเรือ
น้ำ
มัน เปลี่ยน ไฟใหม่พอเหี่ยงเราไฟนครหลวงพอเหี่ยงแล้ว เฮีย
อืม
แต่บ่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเลยจากแค่นี้
อืม หาเปลี่ยนละ
อืม
อ้าวมันจับที่ไหนจับบุญแน่นวะ
เป็นจั่งใดปลากระป๋องปุ้มปุ้ยแซ่บบ่
ถ้ามันหนามันเอาอันนั้น
เนื้อมันแน่นอะ
มุดจับมุด
บ่มันก็ ย้ำด้วยเวยหั่นแหละ ก็ยัน น็อตมันยังคือเก่าอยู่ดีเวยตัว ไฟมันบางแล้วมัน
เอาย่ำ
มันจิกมันสูง
อืมออกเด้อ
อืมมันน้ำ
มันแล่น
คู่น้ำ
โอ้มี
ทางน้ำ
ไปเลย
น้ำมัน
ในน้ำแห้ง
แต่ว่าเห็นน็อตยังอยู่หันอยู่เนาะอยู่รถเนาะ
อืม
รถจับเนี่ย
ความมันเนาะ
เดี๋ยวไป
มันขาย กระป๋องละ ซาวพัน แต่ว่า อันนี้มันสิเบิดอายุละ ประมาณยังอีกสิบมื้อ มันเลยเฮ็ดโปรโมชันมา เหลือป๋องหนึ่งสิบพันกีบ
อืม
ทำไม่กลัว
บ่
แล้วมันบ่ฮู้ว่า
ปุ้มปุ้ย ก็เลยต้องซื้อมาฮีบกิน
จะซื้อไทยสู้ไทยเวีย
บ่ สกายมา
เครื่องเขาใกล้สิมานี่เขารู้ออก
ปลาสบะ
แต่ว่าแซ่บ
เนื้อมันแน่น
อืม
เดี๋ยวนะ
ลงไปนะผมนี่
ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย
เออเนื้อแน่นสิ เออปุ้มปุ้ยเออ
ปลามักกะเร็ว ขอบคุณสนาแล้ว
เนื้อปุ้มปุ้ย
แพงกว่าหมู่ ในบรรดาปลากระป๋อง โอ้ อันนี้กินกับข้าวร้อนร้อนแซ่บ
โอ้หนาวอื้ออื้อ
ไข่เค็ม
มีจักดอนบุ ถ้ามันกูก็ตักน้ำให้แม่ว่าบูแลตักตักแล
ค่อยก็มักกินนะ ได้เท่าไหร่วะอันนี้
โดนนะ
เฮ็ดมันจะ
ไม่อยากเข้มแบบเนาะ
คุณสบายใจ
พอดีกิน
เฮ็ดหนังจากบาทแบบ
อยากกินอยู่ครับ พอน ยังเป็นหวัดอยู่
เอามากินกินพริกไทย
แบบแบบว่า
ไข่
มันแซ่บมันบ่เค็มหลาย
รู้สึกออกมาที่นี่
เค็มแห้งเลยมันกินยาก
แม่น
กินกัน
โอ้เฮ็ดโปรโมชันเนอะมันหมดอายุอยู่ว่ะ
อืม โปรโมชัน
ไปยี่หมดแล้วโลกออก
โปรโมชันคนคนก็ซื้อแล้วเนาะซื้อเนาะ
อืม
โลกออกแล้วขายดีแล้วแบบนี้
ว่ามันยังใช้เวลาอยู่สิบมื้อ
ตักอะไร
แต่แปลว่า
แต่คนจะ
มันหมดอายุสองสามเดือนยังกินได้อยู่เขาว่ามันเฮ็ดเขาเฮ็ดเผื่อไว้แล้ว
แม่น
อืมเป็นหยัง
ปลากระป๋องอะ
เขาเผื่อไว้เพื่ออย่างละเราวะสามเดือนสองเดือนบ่เป็นหยังกินได้
ตัวแห้งก็กล้ากินเนาะ
อืม
นี่ตัวน้ำเยอะ
แต่ว่าตอนอยู่ฝรั่ง
เพื่อเขา
เพราะบ่มีเงินไปซื้อนั่นนี่แหละเพราะมันสิหมดอายุแล้วมันโลกออกนะเขาก็ซื้อมากินอยู่
เมื่อเขาแอบเขาแอบใหญ่ก็ไม่ได้แอบได้ได้ได้ <laughs> แต่ละคน
มีแต่เอาติปมาว่าสิซื้อข้าวแล้วบ่ทันได้ซื้อ
อืม
เอามา
ตัวแรกว่าโอ้ยบ่ดอกเลยเนาะ
โอ้ยทั้งนั้นบ่ให้กินถาว่าซั่นลืมเลย
ไอ้โด่ง
ฮะ
เออ
เราไปซื้อของกินเหรอ
เออ
โอ้จังแล้วเขาถามมากินใช้ยังนึกหัวซื่อเนาะ กันดง
ไปเลยไปเลย
แต่เราถามมาเอาหยังบ่เอาวุ้นว่ะ
แล้วเนาะ กินข้าแล้ว
กินถ่า
กิน กินท้าบ่คือยางท้าด้วยหรอก
อืม น้องยางค่ะ
คือว่าเราสิไปอั่นกินอยู่พุ่นเนาะ
อิหยังมาตำลังกินตำลัง
อืม
โอ้ยแซ่บหลาย
ใครคือว่าเปียงไปเปียงมันเอามัน กันไหม
มันบ่เขียนมาเลียมือเด้อใช่
ใครใส่
แล้วคำบ่เขียนมาเลียมือเลียเลียมือ
แต่ว่ามันแซ่บเลยล่ะ
อันนี้เอามากินกับหยัง
ได้กินมันพริกมันตัว
หอมบัวเนี่ย
เด้อ
เค็ม
เออ
แล้วนะ
ข่อยมักโพดหอมบัว
จีนเนาะมากินเนาะ
ไอ้ต้มยำน่ะ
ฮะ
ใส่ซื่อๆข่อยบ่
พวกอันไข่เค็มกับไข่อัน
ก็บนยังบอก
เยี่ยว
อืมก็ซื้อเรา
เขามัก
เยี่ยวเยี่ยวมาเนาะ
ซื้อ ซื้อมาให้ขายจีนนะจีนเลยจีนมันมา
เอาไม่พอบนยายเซนารีต้มยำ
เช่าอยู่ข้าวเงินไปเถอะดิมันมา
แซ่
ซื้อ
มารอ
บหลาย
ยังมาใส่หยังก็ซื้อมาใส่อกไก่
ซื้อแล้วมัน
มันเป็นอาหารจีนจ้ะ
ต้มไปเปื่อยเลย
มันยังเขียนอยู่ในโทรศัพท์ก็เปลี่ยนมาลาวอะ
ค่อยบ่กิน
เขาหนักเนี่ย
เมียก็ซื้อมา
เนาะคนกินเป็นอันนั้น เปื่อยๆให้มัน
อะไรมันกิน
น้ำลายมันลงหันลงเลย
มันกินต้มมี
มันหม้อเลย
ต้มมีแล้วมันเอาไข่ไปใส่
เอาไข่อัน ไข่อันเดียว ไข่เยี่ยวม้านะมักกิน
กับอันกับฮอทดอกฮั่นมันมักซื้อไปกับต้มมีกินมักกินมี่จีนนะ ฮะ
โอ้
มามามา
มะขั่ว
ป้าอยู่หก
ซื้ออย่างมาละ
กินท้ากินท้า
โอ้มักทั่วนี่เอามาให้เบิ้งนี่สิบพันแล้วบักหลายๆนี่
ป้าสิบพัน
อ่า
เนี่ย
คือซื้อมาหลายๆนะ
โอ้ย
อยู่ก็ซื้อมะเขือเลย
ฮะโอ้ไปซื้อไหมเขาปาน
มามามา
ปัตตลาดนัดเดี๋ยวนี้นะ
มันเจ็บเขาบอกอ่ะเนี่ยนี่คืออย่าง
เพื่อเงินเดือนออก
อันนี้นี่ซื้อซื้อซื้อแพ็คหนึงนี่แถมสามได้เก้าอัน แพ็คละห้าสิบ
อืม
นี่ซื้อต่อ
เอ็ม เอ็มยัง
มันบอกเป่าไปใจ เครื่องมันเป่าไปใจ
ต้องเบิ่งอายุมันนำแหน่
โอ้ปันปันตลาดนะอยู่หั่นนะปัน
ตัวเขาหลวงหวะอยู่ใส่
แม่น
มาขายออกเลยเนาะ
คนบักหลายๆหั่น
บ่อยู่ใส่
มายังมา
เอาเอา
บักทั่วก็ยังอยู่หั่น ห้าสิบเขาว่าโอ้มันหลายดีเว้ยว่ะใครก็อยู่ตลาดซะดอก
อาหารแซ่บๆเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าส่ำนี้ซะก่อนเด้อ
ตลาดสิพัน น้อยๆหนึ่ง
อืม
โอ้นี่พู
เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ตำ
บ๊ายบาย
ตามตามตาม
ตามมา